ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมในช่องด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวไมค์คอนเดนเซอร์ใช่ป่ะคอนเดนเซอร์ Nubwo M หกหก นะครับ เป็นตัวนี้ ตอนนี้ผมได้มาจาก Shopee นะครับ ราคาก็สองร้อยกว่าบาทครับ สองร้อยกว่าบาทก็ประมาณนี้ ดูข้างหลัง เขาบอกว่ารับได้ รับได้สามร้อยสามสิบ องศานะครับ ก็เกือบ เกือบรอบทิศเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าต้องไปดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง นี่คือข้างหลังนะครับ อ่านเอาเลยครับ ผมก็ไม่รู้ นี่ครับ Make in China ซึ่งตอนนี้ผมสั่งเป็นสีดำแดงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของไมค์นะครับผม นี่ขาตั้ง ขาตั้ง จึ๊บ จึ๊บ โอ้ แข็งแรง แน่นหนา นี่ ขาตั้ง กินพื้นที่อยู่นะ มาตั้ง กินพื้นที่อยู่ แล้วก็แข็งแรง กึ๊บ มันจะมีเสียงกึกด้วย นี่ มือแทบหัก นี่คือตัวใหม่ ตัวใหม่นะ นี่คือหน้าตาของไมค์ตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันเลยนะครับ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ตัดเสียงรบกวนเสียงอะไรนะครับ ตอนนี้เสียงก็จะปวดหูหน่อย เดี๋ยวเราไปดูตอนตัดเสียงแล้วกันเลยนะครับ
ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับการที่ตัดเสียงทั้งหมดแล้วนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ ซึ่งไมค์ตัวนี้ก็เพื่อนๆคิดว่าดีไหม ลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อย ไมค์ตัวนี้ Nubwo M หกหก ผมได้มาในราคา สองร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งก็ดี น่าจะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เห็นเขารีวิวมา อันนี้ผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็ที่จริงวันอาทิตย์ผมจะได้ แต่ไปรษณีย์ไม่ส่งวันอาทิตย์ ทำไมเขาถึงไม่ส่ง ถ้าส่งวันอาทิตย์เราก็ได้มารีวิวแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวัน วันพุธที่สิบเจ็ด ผมได้วันจันทร์ก็สองวันนะครับ กว่าผมจะได้มารีวิว เพราะว่าต้องตั้งค่าใหม่ ให้มันเสียงแบบประมาณนี้ หาวิธีหานู่นหานี่นะครับ ก็ยุ่งอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม